สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมก็มีนี่เลยฮะ เมนูนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวนะครับผม เนื้อเปื่อยนะครับผม ซึ่งทำเองนะครับผม วันนี้น่าจะก๋วยเตี๋ยวทั้งวันเลยผมอะเพราะว่าทำไว้เยอะนะครับผม เนื้อเปื่อยนี่ตุ๋นไว้สัก ผมตุ๋นไว้4 ชั่วโมงนะ ไม่รู้ว่าจะเปื่อยหรือเปล่านะครับผมหั่นชิ้นใหญ่มากๆนะฮะ อ่ะหมดขึ้นแป๊บนึงนะฮะ หวานก็งี้เลยเนาะ ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวนะฮะ <laughs> ไปคิดเองล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น มดขึ้นเฉยๆนะครับผม อ่ะ นี่ใส่พริกเผาเป็นภูเขาเลยนะฮะวันนี้กะกินเผ็ดๆ ตอนแรกฝนตกอากาศเย็นกะกินซดน้ำซุปร้อนๆเผ็ดๆเนาะ พอจะถ่ายปุ๊บแดดเปรี้ยงทั้งนั้น อากาศไม่เคยเป็นใจนะครับผมสำหรับการถ่ายคลิปของเรานะครับ อ่ะ ก่อนเส้นจะอืดนะครับผม ไปชิมเลยครับผม อ่ะ ก่อนชิมลืมบอกนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับสำหรับคนที่กดติดตามเข้ามาใหม่หรือเพิ่งกดติดตามนะครับผม ดูกันไปยาวๆเนาะ <laughs> สำหรับคนที่กด <coughs> พูดผิดอีกแล้วสำหรับคนที่กดติดตามนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรานะครับ อ่ะ ไปชิมกันเลย เส้นเริ่มอืดแล้วผมว่า <laughs> คนก่อนเนาะอุ้ย ดูพริกเผานี่ครับ น้ำเปลี่ยนสีเลยทุกคน <laughs> อุ้ยก่อนคนลืม เราต้องใส่ของที่เราเอามาด้วยก่อน พวกผักนะครับ ใส่ลงไปโหระพาใส่เท่านี้ก่อนแล้วกันอ่ะใครที่งงว่าดีรอยอะไร ไม่ใช่รอยสักนะฮะปานนะครับผม <laughs> ซึ่งจางแล้วนะครับผม เป็นปานนะครับ แต่ตอนเด็กมันชัดมากเลย พอโตมามันเริ่มจาง ไม่รู้มันไปไหนของมันนะครับใส่ผักแล้วคนยากอ่ะโอ้ดูสีทุกคนพริกจริงๆ อุ้ยก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ผมยังไม่เคยทำใช่ไหมฮะก๋วยเตี๋ยวเนื้อ น่าจะยังเลยฮะ ชิมน้ำก่อน อ้อย อร่อย ฝีมือตัวเองก็งี้เลยนะ อร่อย วันนี้ต้องขอใช้ตัวช่วยหน่อยนะครับ เพราะว่า คลิปที่กินก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะ ขาเปียกหมดเลยทุกคน น้ำก๋วยเตี๋ยวหยดใส่นะครับผม ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเราต้องชิมเนื้อก่อนเนาะ ดูว่าเนื้อเปื่อยไหมครับ เปื่อยดีมาก ส่วนนี้ผมใช้ เนื้อน่องลายทำเลยนะ เปื่อยนุ่มเลยทุกคน มีแคบหมูด้วยนะ อร่อย อร่อยจริง อร่อยจริง เนี่ยอยู่ว่างๆผมชอบทำก๋วยเตี๋ยวกินแบบนี้นะฮะ <laughs> มันสะใจดีครับเวลาทำกินเอง เนื้อชิ้นใหญ่นะหนามากเห็นไหม ดูความเปื่อยฮะ รู้แล้วครับผมลืมอะไร ผมลืมเอาพริกจีกับกะปิมาด้วย ลืมได้ซะเลยเนาะ พริกจีกับกะปินี่ของดีเลยนะเนี่ย ผมใส่หมูสดมาด้วยเนาะ หมูเหลือนะครับในตู้เย็น กลัวมันเสียเนาะ ชิ้นใหญ่ไหมฮะ แบบว่าเปื่อยนุ่มมากอะ อ้าย โอ้ย โอ้เส้นยาว อันนี้ไม่รู้ว่าเปื่อยหรือเปล่านะ เอ็นนะครับผม <coughs> เอ็นยังไม่เปื่อยนะเมื่อกี้ ยังเหนียวอยู่นะฮะ ส่วนพวกนี้น่าจะเปื่อยหมดแล้วนะเนื้อ อันนี้เปื่อยแล้ว เนื้อเยอะมาก ชิ้นเบ้อเริ่มครับ ให้ดู ชิ้นใหญ่มาก เปื่อย ยังหอมเนื้อติดจมูกด้วยทุกคน ยอดมาก จะจามฮะ <laughs> นี่ฮะ เนื้อทั้งนั้นครับผม เผ็ดมาก เด็ดจัด เอาละครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับผม สำหรับก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยของผมวันนี้นะฮะ ทั้งเผ็ดทั้งหอมนะครับผม อร่อยลงตัวมากๆ นะฮะ วันนี้ หิวข้าวด้วยฮะ กินจนหมดเลยฮะ เหลือแค่ลูกชิ้นกับผักนิดหน่อยนะครับผม เผ็ดจริงๆ พริกเผานะครับผม ซึ่งไม่ได้ทำเองนะพริกเผา ขอเข้ามานะครับผม <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับผม คนที่ชื่นชอบนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเยอะๆ เลยนะครับผม ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ